สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ที่สำคัญอีกปรากฏการณ์หนึ่งนะคะ นั่นก็คือปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสุริยคราสนั่นเองค่ะ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการอมแบบเต็มดวงนะคะ ซึ่งต้องอธิบายแบบนี้ค่ะ ในหลักของวิทยาศาสตร์ หรือโหราศาสตร์ ก็จะมีการอมของดาวพระราหูแบบเต็มดวงและแบบไม่เต็มดวงนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะของการบดบังด้วยเงา แต่ครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นแบบเต็มดวง ดาวพระราหูเข้าอมดาวพระอาทิตย์แบบ 100% นะคะ เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ครั้งนี้จะให้ผลค่อนข้างรวดเร็วและรุนแรงค่ะ แต่เป็นผลที่มีทั้งด้านดีและด้านที่ต้องระมัดระวังต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้ ไม่ได้มีแค่ด้านเสียที่จะเกิดขึ้นนะคะ ด้านดีก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน เพราะดาวพระราหูและดาวพระอาทิตย์นั้นมีกำลังแรงมากทั้งคู่ค่ะ ดาวพระราหูนั้นได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค ส่วนดาวพระอาทิตย์นั้นก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดค่ะ เพราะฉะนั้นแต่ละลัคนาราศีจะได้รับผลกระทบในด้านใดบ้าง เรามาฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ว่าในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์ หรือสุริยคราสในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์หรือสุริยคราสในครั้งนี้เกิดขึ้นที่เรือนปัตนิของดวงชะตาค่ะ และเกิดขึ้นในวันที่ 20 เมษายน ปี 2566 ค่ะแต่จะต้องอธิบายว่าอิทธิพลของสุริยคราสไม่ได้ส่งผลแค่วันที่ 20 เมษายนวันเดียวนะคะจะส่งผลก่อนวันที่ 20 เมษายน 7 วันและจะส่งผลหลังวันที่ 20 เมษายนอีก 7 วันค่ะนับรวมกันทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือ 15 วันเพราะนับรวมวันที่ 20 ไปอีกวันหนึ่งนั่นเองนะคะปรากฏการณ์ในครั้งนี้เกิดที่เรือนปัตตนิอย่างที่สมัยได้บอกไปซึ่งปัตตนิหมายถึงคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner หุ้นส่วนคนรักคู่รักนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้ที่เกี่ยวข้องกับคู่ค้าหุ้นส่วนหรือความรักจะต้องระมัดระวังและรอบคอบให้มากขึ้นและจะต้องอธิบายแบบนี้ค่ะกับชาวลัคนาราศีตุลว่าปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์หรือสุริยคราสไม่ได้ส่งผลเสียหายเพียงอย่างเดียวยังมีมุมที่ดีเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันเรามาพิจารณาไปในแต่ละด้านเลยนะคะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวเจ้าเรือนโชคลาภใหญ่ของชาวลัคนาราศีตุลค่ะส่วนดาวพระราหูนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเจ้าเรือนแห่งบุตรบริวารความคิดการลงทุนการริเริ่มดาวพระราหูได้อมดาวพระอาทิตย์แบบเต็มดวงที่เรือนปัตตนิของดวงชะตาขอพูดถึงในแง่ดีก่อนในด้านดีๆนะคะชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะได้รักครั้งใหม่มีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกใจโดยบังเอิญหรืออาจจะได้เจอกับคนที่ถูกใจโดยที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงเลยว่าคนคนนี้จะเข้ามาจีบมาชอบคุณหรือสุดท้ายแล้วคุณจะไปจีบไปชอบคนคนนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเคยรู้จักหน้าค่าตากันมาก่อนนะคะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามกันมาก่อนประมาณนี้นะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปจีบเข้าไปชอบหรือไปสานสัมพันธ์แต่จังหวะนี้มันเหมือนอะไร spark ก็ไม่รู้ทำให้ได้เข้าไป สานสัมพันธ์ก็ได้นะคะมันก็มีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นคือได้เจอกับรักแบบฟลุกๆเจอกับคนที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงประมาณนี้นะคะหรือถ้าในแง่ของการงานอาจจะได้หุ้นส่วนใหม่นะคะหุ้นส่วนเก่าก็จบกันไปหุ้นส่วนใหม่เข้ามาหรือได้ลูกค้าใหม่ๆลูกค้าเก่าบางรายก็อาจจะขาดคอนเน็กกับคุณแล้วก็ได้รายใหม่เข้ามาแบบนี้ก็เป็นไปได้มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นเองค่ะส่วนเรื่องที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของคนรักคู่รักอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะแง่งอนมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องมือที่3นะคะหรือเป็นปัญหาในเรื่องของญาติพี่น้องเข้ามาแทรกแซงความรักความสัมพันธ์ของคุณหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะที่คนรักคู่รักของคุณเจ็บป่วยไม่สบายหรือถ้าเป็นในแง่ของการทำงานนะคะหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญามีปัญหาอาจจะแข่งแย่งงานกันหรือว่าอาจจะมีการขัดผลประโยชน์กันแบ่งกันไม่ลงตัวหรือความคิดความเห็นไม่ลงรอยแบบนี้ก็เป็นไปได้ ชาวลัคนาราศีตุลคะคุณจะต้องระมัดระวังการขัดแย้งกับคนที่ทำงานด้วยนะไม่ใช่แค่หุ้นส่วนคู่ค้านะคะใครที่เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณเป็นบริวารของคุณหรือเป็นหัวหน้างานเป็นผู้บังคับบัญชาของคุณต้องพยายามใช้เหตุใช้ผลในการคุยอย่าใช้อารมณ์นะคะหลีกเลี่ยงการสร้างศัตรูให้พยายามสร้างมิตรในระยะนี้จะดีกว่านั่นเองค่ะประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลต้องระมัดระวังเรื่องเงินเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโดนพระราหูอมแบบนี้นั่นหมายความว่าโดนดาวพระราหูบดบังแสงนั่นเองค่ะในทางหลักวิทยาศาสตร์ไม่มีอะไรจะมาบดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ได้ถูกต้องไหมคะแต่ถ้าในทางโหราศาสตร์นั้นดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวของเงาจะสามารถบดบังกำลังหรือว่าบดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ได้นั่นเองค่ะเมื่อดาวลาภะถูกบดบังแสงลงคุณต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินการทองให้มากขึ้นระยะนี้อาจจะมีรายจ่ายจุกจิกฉุกเฉินอาจจะมีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณนะคะหรือถ้าคุณไปลงทุนอะไรไปใช้เงินในการทำอะไรจำนวนมากต้องคิดให้ดีคิดหน้าคิดหลังให้ดีรอบคอบให้มากขึ้นนะคะอย่าไว้ใจใครในเรื่องของการเงินถ้าคุณจะจัดการธุรกรรมทางการเงินให้พยายามจัดการเองอย่าไว้ใจลูกน้องให้ไปจัดการแทนอย่าให้ใครไปดูเอกสารเรื่องเงินแทนให้คุณดูเองแบบนี้จะดีกว่านั่นเองค่ะประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีเกณฑ์เกิดปัญหากับบุตรบริวารกับลูกน้องหรือคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณเขาอาจจะนำปัญหาบางอย่างมาสู่ตัวคุณนำความหนักใจบางอย่างมาสู่ตัวคุณในระยะนี้เขาอาจจะถกเถียงแข็งข้อกับคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าลูกหลานดื้อหน่อย ไม่ค่อยทำตามคำสั่งซนหน่อยนะหรือว่าเป็นช่วงที่เขาอาจจะ ไม่ค่อยตั้งใจเรียนหรือว่าอาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือถ้าไม่ใช่ลูกหลานก็อาจจะเป็น ลูกน้องบริวารก็ได้เช่นเดียวกันค่ะแต่ชาวลัคนาราศีตุลคะคุณยังถือว่าโชคดีที่มีดาวพระพฤหัสคุ้มครองดวงชะตาค่ะดาวพระพฤหัสบดีซึ่งถือเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่จะโคจรเข้ามาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณในวันที่ 19 เมษายน ปี 2566 ค่ะซึ่งดาวพระพฤหัสนั้นเข้ามาเป็นราชาโชคนะคะไม่พอเท่านั้นดาวมฤตยูก็ออกจากการเล็งลัคนาราศีเกิดไปแล้วทำให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ฟื้นตัวดีมากขึ้นค่ะใครจะหยิบจับอะไรใครจะริเริ่มอะไรใครอยากจะแต่งงานสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวสามารถที่จะเริ่มได้แต่สมัยขอว่าให้พ้นช่วง15วันนี้ไปก่อนนะแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆหลีกเลี่ยงสักวันหลีกเลี่ยงวันที่ 20 เมษายนนี้ก็จะดีมากๆเลยทีเดียวค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ